น้ำพริกคืออาหารแบบไทยๆที่ได้รับความนิยมกันมาจากคนไทยอาจมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะ แต่ยังมีส่วนประกอบคล้ายคลึงกัน
เสียงไม่เสียงมันไม่ได้
ดังดังกว่านี้อีกลูกดังเลยดังเลยลูกอ่ะ
น้ำพริกคืออาหารแบบไทยๆที่ได้รับความนิยมกันมาจากคนไทยนะคะ อาจมีชื่อเรียกแตกต่างกัน แต่ว่ายังมีส่วนประกอบคล้ายคลึงกันค่ะ เราจึงอนุรักษ์วัฒนธรรมนี้ไว้ค่ะ
อืม
อาจมี
แล้วผักแต่ละอย่างที่นำมาประกอบนะคะ ก็ล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ เช่นถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะแก้โรคหนองใน แก้โรคปัสสาวะกระปิดกระปอยนะคะ แล้วก็ถั่วพูจะแก้อาการอ่อนเพลีย แล้วก็แก้อาการปวดท้องนะคะ แตงกวาก็จะมีวิตามินซี แคลเซียม ซิลิก้า และโพแทสเซียมนะคะ จะทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็เป็นสุขภาพดีต่อผิวค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ จะมีวิตามินซีช่วยบำรุงร่างกายได้ค่ะ มะเขือนะคะ ก็ช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติค่ะ
ต้องหา